วันนี้เรามาแข่งรถซิ่งกันดีกว่านะครับ จะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามมันด้วยนะครับ คลิกแล้วเราจะเพิ่มความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เราเริ่มคลิกกันดีกว่า ชืบมาดูกันว่าความเร็ว หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยเนี่ยจะไปได้ไกลขนาดไหนกดรัวๆๆๆๆๆๆยาวๆครับผม โอ้โห ตอนนี้ได้ไง ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ แล้ว โอเค เรื่อยๆ กดเลยยาวๆ เหลือเวลาอีกสามวิแล้วจะได้ลุยกันแล้ว โอเคมา เตรียมตัวฟึบสาม สอง หนึ่ง ได้เวลาไปกันแล้ว ลุยกันเลยดีกว่าสตีฟ ใช่แล้วล่ะเด็กน้อย เราลุยกันเลยดีกว่านะ ไปกันตามทางดีกว่า ได้เลยจัดไป อูนมาด้วยความเร็วแรงครับผม โอ้โห แรงสุด แล้วรถเราวิ่งออกด้านข้างไง โอ้โห ยังไงแล้วเนี่ย ดิฟด้วยไง ดิฟเรื่อยๆ แรงๆด้วย และที่หนึ่งก็ไปเร็วเหลือเกินนะครับทุกคน โอ้โห อย่างเร็วเลย ที่สองก็เร็วเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห โอเค รู้เรื่อง เราต้องหาความเร็วให้ได้มากกว่านี้นะครับ ปึ๊บ มา ระบบสุ่มสัตว์เลี้ยงก็น่าจะมีนะเนี่ยแบบนี้ ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยอาจจะมีนะ โอเค รู้เรื่องไปกันตามทางดีกว่า ลุยกันเลยดีกว่าสตีฟ ใช่แล้วล่ะเด็กน้อย บางทีเราอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะ เราต้องขยันลงคลิปให้มากกว่านี้นะ โอเค รู้เรื่องได้เวลาลุยกันแล้ว เราจะลงคลิปให้มากกว่านี้ ไปเลยรัวๆ อูนไปด้วยความเร็วแรง มาดูกันว่าในเวลาหนึ่งนาทีนี้เราจะไปได้เร็วและไกลขนาดไหนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ประมาณที่โอ้โห เกือบลองโลเนี่ย โอ้โห อย่างโหด ใช่แล้วล่ะเด็กน้อย มันโหดมากเลยนะ ฉันสตีฟเอง โอเค รู้เรื่องสตีฟไปกันเลย อูนมาด้วยความเร็วครับผม เหลืออีกห้าสิบวิ โอเค เตรียมตัว เตรียมตัวไปเลย อูนแรงสุด แรงสุด รถเราแรงสุด แล้วเพื่อนตามหลังเรามาหรือเปล่า เฮ้ย เรามีสัตว์เลี้ยงฟรีด้วยไง ตามตัวเราข้างหลังนี่ไง โอ้โห สีเขียว อย่างเท่ ตัวอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นหนอนนะเด็กน้อย ฉันหนอนเองนะ สวัสดี โอเคครับ หนอนลุยกันเลย อูนทำยังไงถึงได้หนอนแล้วเนี่ย น่าจะเล่นธรรมดานะ เด็กน้อยก็คงจะได้หนอนแล้วล่ะ โอเคครับ ลุยกันเลย เล่นแบบไม่ต้องเติมเลยนะเนี่ย ใช่แล้วล่ะเด็กน้อย หรือว่าเราจะเติมเอาความเร็วหนึ่งร้อยล่ะ ไหนขอดูหน่อยซิความเร็วหนึ่งร้อย อุ้ยไม่ไม่ใช่ความเร็วหนึ่งร้อยแต่เป็นถ้วยรางวัลหนึ่งร้อยนี่มา โอ้โห อย่างโหด เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยใช้กี่ถ้วยรางวัลนะครับ โอเค เราลุยกันเลย เหลือเวลาอีกเจ็ด หก ห้า สี่ สาม เตรียมตัว ตอนนี้เราได้เท่าไหร่นะ น่าจะเข้าประมาณเลขสี่ โอเค รู้เรื่อง ใช่แล้วล่ะเด็กน้อย เรามาเริ่มสุ่มสัตว์เลี้ยงกันดีกว่านะ มาดูกันว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยต้องใช้อะไรบ้าง โอเค รู้เรื่อง เรามาดูกันดีกว่านะสตีฟ เกาะอยู่ตรงไหล่เราก็สุดยอดไปเลยนะเนี่ย ใช่แล้วล่ะเด็กน้อย มีสัตว์เลี้ยงนี่ไงตรงนี้ โอ้โห นี่สี่ถ้วยรางวัล โอเค แล้วก็มียี่สิบห้า มีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า โอเค เราลองสี่ดีกว่านะ ปึ๊บ เริ่มสุ่มกันเลย ได้ตัวอะไรอย่าง ดูหน่อย ดูหน่อย อุ้ย ได้หมู อุ้ย ไม่ธรรมดาซะด้วยไง ของจริง เราเริ่มใส่ดีกว่า ปึ๊บ ไหนไหนไหน สัตว์เลี้ยงนี่ไง เจอแล้ว อ๋อ บวกความเร็วหนึ่งร้อย หนอนผีเสื้อสีเขียว โอเค ชิเมโตได และนี่คืออะไรสัตว์เลี้ยงหมูเพิ่มความเร็วตั้งสองร้อยเนี่ยโอ้โหของจริง และได้เวลาคลิกแล้วไงเราคลิกรัวๆดีกว่าอ่าเรียบร้อยได้ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดโอเคนะเรารอให้ หนึ่งพัน ดีกว่านะไปกันเลยฟิวและตอนนี้ความเร็วเราได้ประมาณเจ็ดร้อยแล้วไงเรามาลองดูกันดีกว่าว่าเจ็ดร้อยจะไปได้เร็วขนาดไหนนะโอเคเราเริ่มลุยกันเลยรอบที่แล้วเราได้ประมาณสี่นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูตอนนี้กันลุยกันเลยเด็กน้อยโอเคครับรู้เรื่องสตีฟไปกันเลยอู้เฮ้ยเราแซงเพื่อนได้นะเนี่ยเฮ้ยแซงได้เราโหดของจริงมีหมูตัวหนึ่งครับผมโอ้โหแต่โดนแซงโหดมากคนนั้น อุ้ยรัวๆยาวๆครับผมไปยาวๆรัวๆเร็วๆและสัตว์เลี้ยงเราก็โหดไงลุยกันเลยดีกว่าฉันว่าเราลองสัตว์เลี้ยงที่ หนึ่งพัน ดีกว่านะเด็กน้อยเดี๋ยวเราลองมา หนึ่งพัน ถ้วยรางวัลแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าสัตว์เลี้ยงนี้จะไปได้ไกลขนาดไหนนะโอเครู้เรื่องสตีฟเดี๋ยวเราเตรียมตัวเลยนะครับลุยกันเลยอู้เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีลุยยาวๆครับผมอู้ด้วยความเร็วแรงมีหมูด้วยมีหนอนด้วยไงบวกความเร็วหนึ่งร้อยกับสองร้อยนะครับโอเคตอนนี้ความเร็วเราน่าจะเพิ่มขึ้นอย่างโหดตอนนี้เจ็ดร้อยแล้วโอเคลุยยาวๆอู้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห เราตามเพื่อนไม่ทันนะเนี่ยเพื่อนคนนั้นโหดมากเลยที่หนึ่งอ่ะอย่างไวเลยอ่ะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเขาเล่นมานานแล้วเนี่ยเขาเลยไปไวกว่าเราเยอะเลยล่ะใช่แล้วอู้น็อกรอบกันแล้วรัวๆโอ้โหยังโหดน็อกรอบรัวๆเลยที่หนึ่งครับผมยังโหดครับผมลุยยาวๆครับผมอุ้ยชึบโอ้โหแซงเราแล้วแซงเราอีกด้วยนะยังโหดเลยแน่นอนอยู่แล้วเด็กน้อยฉันเล่นมานานฉันโหดโอเคเพื่อนโอ้โห ต่อหน้าต่อตาครับผมแซงต่อหน้าต่อตาและรวดเร็วมาก เราดูข้างหลังเราดีกว่าอุ้ยข้างหลังเราไม่มีใครเลยนะเนี่ยเราที่โหลเนี่ยตอนนี้ทุกคนดูจากข้างล่างนะครับโอ้โหตอนนี้เราที่โหลแล้วโอเคลุยกันยาวๆได้เลยเด็กน้อยลุยกันเลยนะฉันสตีฟเองนะเราจะต้องเล่นให้เร็วกว่านี้นะเด็กน้อยรอให้ความเร็วเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ดีกว่าแล้วเราก็ค่อยมาเล่นกันใหม่นะเด็กน้อยโอเคครับรู้เรื่องนี่ไงจบแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มสัตว์เลี้ยงกันดีกว่านะครับมาดูกันว่าหนึ่งร้อยถ้วยรางวัลนี้เราจะได้สัตว์เลี้ยงตัวไหนกันบ้างนะครับโอเคมาเริ่มกันเลย ปุ๊บมาด้วยพลังแห่งการเติม Robux แล้วยังไงครับผมอันนี้หนึ่งร้อยอุ้ยอันนี้ยี่สิบห้าลองยี่สิบห้าก่อนเลยจัดไปปุ๊บตัวอะไรครับค้นพบฉลามซะด้วยไงอุ้ยฉลามสามัญซะด้วย สุ่มอีกรอบครับผมลองดูเผื่อได้ตัวเท่ๆนะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเราเริ่มกันดีกว่ามีสุนัขโจรสลัดซะด้วยไงโอเครู้เรื่องแล้วเราก็กดรัวๆไงตอนนี้เรารัวๆไงหนึ่งพันแล้วไงความเร็วหนึ่งพันแล้วเดี๋ยวดูหนึ่งพันห้าหรือเปล่าหนึ่งพันห้าถึงปะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันเด็กน้อยเราลองดูกันดีกว่าได้เลยครับมาจะถึงแล้วจะถึงแล้วฟืบ หนึ่งพันห้าร้อยด้วยโอเครู้เรื่อง หนึ่งพันห้าร้อย แล้วจัดไปอย่างเจ๋งได้เวลาลุยกันแล้วอูนเต็มตัวครับผมรอบนี้เราจะอาจจะไม่ใช่ที่โหลแล้วเนี่ยใช่แล้วเด็กน้อยเราลองลุยกันดีกว่าโอเคครับมาอูนต้องเร่งความเร็วทีละนิดนะเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อย speed ต้นเราอ่อนแอมากเลยล่ะเราลองใส่สัตว์เลี้ยงกันดีกว่านะใส่สุนัขโจรสลัดดีกว่า ปึ๊บแล้วเอาตัวไหนออกหนอนไงเอาหนอนออกไงแล้วเราก็ใส่สุนัขมาเลยไงสุนัขโจรสลัดซะด้วยยิ่งเวลาผ่านไปเท่าไหร่ความเร็วยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเพราะเราเล่นโหดนะแน่นอนอยู่แล้วเรามันของจริงเราโหดมากใช่แล้วล่ะเด็กน้อยพักหลังๆมานี้เราไม่ค่อยลงคลิปเลยเนาะนั่นน่ะสิเพราะไม่มีใครมากดไลค์กด subscribe เลยอะดิก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ลุยกันเลยอู้นได้หนึ่งพันแล้วความเร็วเราตอนนี้แล้วเราไม่ใช่ที่โหล่ไงตอนนี้อุ้ยมีคนอ่อนแอกว่าเราอีกอะเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยอาจจะเป็นเพื่อนเราก็ได้นะที่ตามหลังเรามาติดๆเดี๋ยวลองดูข้างหลังก่อนดีกว่านะครับอุ้ยชึบยังไงอุ้ยไม่มีใครตามมาด้วยไงโอ้โหได้เวลาลุยแล้วเรานึกว่าจะมีคนตามมาเนี่ยแต่ว่าความเร็วใกล้ๆเราอะเนี่ยเฮ้ยแต่มองไม่เห็นตัวยังโหดภาพหลอนปะเนี่ย อุ้ยเราดูจากข้างล่างนะครับโอเคอุ้ยชึบโอ้โหยังไงจะแซงเราอีกแล้วเพื่อนคนนั้น ยังไงยังไงยังไงยาวๆอู้นด้วยความเร็วแรงใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเราเร็วเกินไปหรือเปล่าอุ้ยแต่เพื่อนคนนั้นน่ะเร็วกว่าเราเยอะเลยสตีฟใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเราทำยังไงดีล่ะเราก็เล่นต่อไปดีครับโอ้โหอย่างโหดตอนนี้ความเร็วเราอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อยหกสิบหก นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าความเร็ว ห้าพัน นี้จะไปขนาดไหนความเร็ว ห้าพัน เลยเหรอเด็กน้อยมาดูกันใหม่ดีกว่าว่าเราซื้อสัตว์เลี้ยงตัวใหม่แล้วจะได้อะไรบ้างได้เลยได้เลยเต็มตัวเต็มตัวเต็มตัวอู้นอุ้ยยี่สิบห้าแล้วเพิ่มถ้วยรางวัลทีละแปดไงโอ้โหยังโหดเข้าสู่ยี่สิบห้าแล้วการจะเข้าห้าสิบแล้วไงตอนนี้ความเร็วเราโหดมากอู้นใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอู้นยาวๆเดี๋ยวยังไงโอ้โหไม่ถึงร้อยนะเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเรามาเริ่มสุ่มสัตว์เลี้ยงกันดีกว่านะโอ้โหอันนี้ต้องใช้ตั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยเราใช้พลังแห่งการเติม Robux ดีกว่านะเด็กน้อยโอเครู้เรื่องมาลองกันดีกว่าปึ๊บหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามาดูกันว่าจะไปได้เร็วขนาดไหนอู้นฟึบมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเหรอมาขอลองสุ่มหน่อยปุ๊บปุ๊บค้นพบมังกรซะด้วยอุ้ยได้มังกรเลยของจริงโอ้โหแต่มังกรกระจอกปะเนี่ยดูหน่อยอุ้ยความเร็วตั้งหนึ่งพันโอ้โหยังโหด โหดจริงครับของจริงถอดหมูออกเลยทีนี้ปุ๊บแล้วก็คลิกไงความเร็วเราตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น สามพันสามร้อย แล้วโอเคสุดยอดไปเลยฟูบมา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  มากดรัวๆกดรัวๆฟูบอาจจะ สี่พัน นะเนี่ยบวกทีละเจ็ดเลยโอ้โหยังโหด ฟูบมาเราเหลือถ้วยรางวัลอยู่ประมาณสามสิบเจ็ดถ้วยนะครับให้เราล่ะเด็กน้อยเราทำไงดีรอเลยสามวิครับผมเตรียมตัวครับผมเดี๋ยวเวลาลุยแล้วเตรียมตัวไปแล้วอู้โอ้โหต้องเพิ่มความเร็วทีละนิดแล้วก็ค่อยสะสมความเร็วไปเรื่อยๆนะครับความเร็วจะเพิ่มขึ้นทุกๆหนึ่งวินาทีแน่นอนตอนนี้แล้วเราคลิกรัวๆความเร็วเราตอนนี้อยู่ที่ สี่พัน ไงโอ้โหของจริงเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมอู้ นมาแล้วอูนอุ๊ยยังไงได้ถ้วยรางวัลทีละสองโอเคอ๋อถ้วยรางวัลจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะเนี่ยสตีฟใช่แล้วล่ะเด็กน้อยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกๆครั้งที่เราเข้าเส้นชัยโอเครู้เรื่องลุยเลยดีกว่าอูนโอ้โหตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณที่สามนะครับที่สองนี่แรงมากและที่หนึ่งก็แรงเกินเหมือนกันอย่างโหดใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันเล่นมานานแล้วล่ะโอเคนะตอนนี้ถ้วยรางวัลอยู่ที่สี่แล้วล่ะโอเคอย่างโหดลุยกันเลยได้เลยจัดไปอูนด้วยความเร็วแรงโอ้โหเรามีทั้งมังกรทั้งสุนัขโจรสลัดแล้วก็ฉลามอย่างโหดเลยตอนนี้ อูนความเร็วเราอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับสองร้อยแล้วโอเคอุ้ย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 ยังไงอย่างแรงโอ้โหแต่เพื่อนก็แรงกว่าเราอยู่ดีแล้วแซงหน้าเราไปแล้วไงคนนั้นโอ้โหยังโหดอูนห้าแล้วครับผมหกแล้วด้วยไงโอเคเมื่อกี้ความเร็วเราจะเข้าห้าสิบนะครับเดี๋ยวมาดูตอนนี้กันว่าความเร็วเราจะเพิ่มขึ้นไหมลุยกันเลยดีกว่าอูนยังไงครับรถแรงมากแล้วเหลืออีกประมาณยี่สิบห้าวิไงอุ๊ยอุ๊ยทำไมอยู่ดีเราเฉื่อยเฮ้ยสองพันแล้วความเร็วเราตอนนี้ โอ้โหยังไงครับผมยังไงครับยังไงครับนี่ไงครับอีกเหลือสิบวิสุดท้ายครับผมเตรียมตัวครับอูนใช่แล้วเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะเรามันของจริงแน่นอนเลยล่ะใช่แล้ววู้ฮู้เตรียมตัวเลยอูนห้าสิบแล้วจะเข้าหนึ่งร้อยอุ้ยของจริง แต่ไม่ถึงหนึ่งร้อยนะครับโอ้โหแย่เลยใช่ว่าเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะลองถ้วยรางวัลที่เจ็ดร้อยห้าสิบดีกว่าได้เลยจัดไปมาไหนขอลองด้วยพลังแห่งการเติม Robux นะครับผมมาเลยครับเติม Robux แล้วอู้ฟึบ เรียบร้อยพลังแห่งการเติม Robux มาถึงแล้วไงแล้วก็เรียบร้อยไงตอนนี้มีถ้วยรางวัล หนึ่งพัน ไหนมาลองดูกันว่าจะได้อะไรนะครับวิได้ช้างโอ้โหไม่ธรรมดาซะด้วยของจริงไม่ธรรมดาเลย ไหนดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย ปึ๊บ สุนัขอุ้ยช้าง สามพันเจ็ดร้อย โอ้โหยังโหดถอดแทนฉลามด้วยโอเคแทนฉลามแล้วกันนะ ปึ๊บมาอย่างนี้เลยได้แล้วสามตัวเตรียมตัวคลิกเลยครับผมความเร็วจะขึ้น หนึ่งหมื่น แล้วไงตอนนี้ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยความเร็วล้อเรานะ่ะดูจากข้างบนนะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่เราคลิกอูนมาแล้วอูนได้เวลาไปต่อแล้วครับผมลุยยาวๆครับผมมาดูกันว่ารอบนี้จะไปได้ไกลหรือเปล่าจะมาได้เข้าหนึ่งร้อยหรือเปล่าหรือห้าสิบหรือเปล่านะลองดูกันใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเราเริ่มกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวจบครั้งนี้เราน่าจะพอได้แล้วนะโอเครู้เรื่องเริ่มกันเลยดีกว่า ปึ๊บมาแล้วอูนสี่ร้อยแล้วไงความเร็วเราตอนนี้ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยล้อข้างบนกับความเร็วข้างล่างเราลุยกันเลยดีกว่าได้เลยครับอูนตอนนี้ได้ถ้วยรางวัลได้น้อยมากเลยทีละนิดทีละนิดเองใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเรามีพลังแห่งการเติม Robux เนี่ยเรามันโหดแน่นอนอยู่แล้วครับผมใช้เงินแก้ปัญหานะครับ ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเรามันของจริงแน่นอนอยู่แล้วอู้ไปเลย อู้ตอนนี้เข้าหนึ่งพันแล้วไงรวดเร็วมากแล้วตอนนี้เราอยู่ที่สามอุ้ยที่สี่โอ้โหที่ที่สามโหดมากแซงเราเรื่อยๆไงยาวเลยด้วยไงโอ้โหของจริงฟืบไปแล้วไปแล้วไปแล้วกระโดดได้ไหมอุ้ยชึบไม่ได้ด้วยโอ้โหแต่ที่หนึ่งยังไงล่ะเนี่ยโอ้โหน็อกรอบแล้วน็อกรอบอีกอย่างโหดเหลือห้าสิบวิสุดท้ายใช่แล้วล่ะเด็กน้อยตอนนี้เรามีที่ห้าแล้วล่ะแล้วที่ห้ากำลังจะแซงเราแล้วล่ะโอ้โหที่ห้าก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันเติมมาเยอะเหมือนกันนะไอเด็กน้อยไอกระจอกแน่นอนอยู่แล้วเรามันของจริงว่าเรากระจอกเดี๋ยวเจอเรายังแซงเราไม่ได้เลยที่ห้าน่ะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยโอเคครับรู้เรื่องตอนนี้ยังไงครับจะเข้าสู่ยี่สิบห้า ใกล้แล้วไงตอนนี้ใกล้แล้วไงแล้วเหลือสิบห้าวิไงโอเคดูดูจากทรงแล้วไม่น่าจะไปรอดนะเนี่ยเราเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเราอาจจะไปไม่รอดก็ได้นะดูสิเข้าสู่ห้าสิบแล้วล่ะตอนนี้เพื่อความรางวัลบวกทีละห้าสิบไม่ใช่ห้าสิบทีละแปดโอ้โหลุยกันเลยอู้ลุยยาวๆเรียบร้อยครับผมโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย